อ่าเอามือแตะ อ่า
มือแตะ
ไอ้เหนียงเหนียงแตะน้ำ
แตะมามามาพี่มา
เออ
เออค่ะ
โอ้เยอะเลย
บางทีแล้วก็ไม่เป็นไรมั้งเราก็แตะ เออ
นี่ที่นี่ก็ได้
แตะแตะเลยแตะเลย
บ่บ่เป็นหยังหรอกแตะจับ อ่ะแตะจับกันมันบ่เป็นหยังหรอกจับกันก็หอดละ
แตะเลย แตะเลย เออ
เออ
อ่ะ
เออเอาโอเคเนี่ยยกเลยยกเลยยกเลย
สาธุ
ยกเลยไม่เป็นไรแล้วที่ยกไปแตะ
เพ่นเลยนะ
สาธุสาธุเปลี่ยนพอดี
อ่า
ของเปลี่ยนพอดีเลย
เอาเอานั่นลงไปนะ
ไปไป เออทั้งหมดสามวันก็เต็มเลยนะคุณโยมวางที่นี่ก็ได้วางที่นี่ก็ได้คุณโยมจะนั่งข้างโยมได้ ได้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 
ขึ้นวาง เอาวางบนเก้าอี้
เอาตะกร้า
คุณโยมนั่งตรงนี้
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะยกไปให้
วางตรงนั้นไหม
ได้ได้ได้
คุณยายเขา
คุณโยมนั่งโซฟาตรงนั้น
ครับ
ระวัง
โอ้เยอะเลย สาธุสาธุสาธุคุณโยมนั่งโซฟาเลยนะคุณโยมนั่ง
ผมยกไปให้
เดี๋ยวค่อยก็ได้ครับ
เอาเอาเอาผ่อนก่อนเอาผ่อนก่อนเอาวางที่ก็ได้คุณโยมวางที่ก็ได้รับผ่อนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮียวาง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 บนเลยก็ได้เออไอเฮียนั่ง
ครับ
คุณโยมนั่งโซฟาเลยคุณโยมนั่งโซฟาเลย
โซฟา เออไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อนั่งนี่แหละ
ไม่เป็นไร
มันจะถ่ายรูปออกมาได้ดี
อ๋อโอเคอ่ะ
พี่นั่งนั่งด้านบนได้เลย
อ่ะ
วันนี้ญาติธรรมตระกูลชัย ชัยเวช นางวิไลสิงห์สิงห์แฝก สิงห์แฝก พ่อแม่ญาติเครือญาติ คุณยายอายุแปดสิบ
แปดสิบเก้าค่ะ
แปดสิบเก้าปีผู้ดีนางอภิญญาชัยเวชนางวิไลสิงห์แฝก ได้มาทำบุญกับลูกหลานในโอกาส ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกไม่กี่วันวันนี้ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็เป็นวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังไงก็ขอทั้งคุณโยมอภิญญาและก็คุณโยมบุญมีโชคเรืองนนท์ และได้ครอบครัว นางสาวชุติการ สะ สาอะไรนะ
ศศินันทนานุกูล
ศศินันทนานุกูลและครอบครัว แล้วก็คุณโยมทัศนิยา
พัทธิลา
ทัศธิดา ทัศจิรามหรือเปล่า
พัทธิลาค่ะ
ทัตถิลา
โอ้ทัศธิดา ธรรมหัตธรรมหทัยและครอบครัวและนายสุทธิชัย ตังสกุลตาราง
ตั้งสกิตานนท์
ตั้ง
ตั้งสติตานนท์
ตั้งสติ
ตานนท์
สติ
ใช่ตั้งสติตานนท์
สติตานนท์และครอบครัวนี่มาทำบุญวันนี้ทำบุญวันนี้โอกาส
ค่ะ
ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ยินแปลงปกปักรักษาญาติธรรมที่กล่าวมาแล้วนี้โดยเฉพาะคุณโยมอภิญญานี้ แปดสิบเก้าปีก็สุดๆเลย เทก็ขอให้ต่อวันต่อเดือนต่อปีไปอีกจาก หนึ่งปีเป็นห้าปีเป็นสิบปีแล้วก็เป็นร้อยสิบปีนะสาธุสาธุคำคุณพลังบุญที่ทำวันนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกทิภาลาธิการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุว่านะโมสามจบนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวรานิ
สะปะริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแด่พระภิกษุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายภัตตาหาร
ขอถวายภัตตา
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้ง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และการ
พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมทั้งทรัพย์สิน
อะหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วน
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้แก่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
สนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย